สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่โลกเปลี่ยนสีครับมีอะไรน่าตื่นเต้นระดับโลกระดับภูมิภาค สำหรับคนไทยอย่างยิ่งเลยครับ เรื่องที่ต้องชวนมองคือ ยี่สิบ มกราประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะเข้าทำเนียบขาวอีกรอบหนึ่ง จะเกิดอะไรขึ้นกับเอเชีย เกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยที่สำคัญคือตัวละครหลักนั้นคือ โดนัลด์ทรัมป์กับสีจิ้นผิงของจีน จีนตั้งรับไว้อย่างคึกคักเลยครับ ข่าวก็จะบอกว่ามีการปั๊ม สภาพคล่องเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์อุตสาหกรรมต่างๆจะมีการผ่อนคลายนโยบายการลงทุน ทั้งหมดนี้มีคนตีความว่าเป็นการเตรียมอาวุธเตรียมกระสุนของจีนในการตั้งรับสงครามการค้าถ้าหากทรัมป์จะเล่นงานฉะนั้นจีนพร้อมจีนพร้อมแค่ไหนและจีนปีนี้เป็นอย่างไรเพราะว่าจีนเป็นอย่างไรสำคัญต่อ อนาคตประเทศไทยเราจะค้าขายเราจะลงทุนเราจะส่งเสริมการท่องเที่ยวและปีนี้สำคัญสำหรับประเทศไทยเพราะจะเป็นปีครบห้าสิบปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับจีนด้วยครับดังนั้นต้องชวนคุณวิกรมว่า สองพันยี่สิบห้า อนาคตประเทศจีนเป็นเช่นไรครับสวัสดีครับคุณวิกรมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสุทธิชัยแล้วก็ท่านผู้ชมครับ
เป็นยังไงจีนสองพันยี่สิบห้า ลองว่าพาให้คนไทยได้รับรู้ว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรกับเฮียสีจิ้นผิงครับ
ผมคิดว่าจีนคงจะเหนื่อยนะ
อืม
เพราะว่าเอ่อเป็นปีที่น่าจะเอ่อมีภาระและปัญหา
อืม
ของเรื่องของอันแรกเลยที่มันยื้อมาตั้งแต่ของเก่าเลยก็คือ จี ดี พี ของจีนนี่หายไปสิบกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ว้าว
จากไอ้เรื่องอสังหา
เออ
ที่มีปัญหา แล้วตอนนี้มาโดนเฮียทรัมป์เบิ้ลอีก
อืม อืม
โอ้แล้วเฮียทรัมป์นี่อีก็จะโหอะไรก็ไม่รู้นะ
อืม
เดี๋ยวก็ สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยว หกสิบเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ภาษีเนี่ย เออแล้วเออเออ
เอาบริกส์เหรอบ ริกส์เหรอบริกส์จะเอาตั้งสกุลใหม่มาแทนดอลลาร์เหรอไอเก็บภาษีสินค้าอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมว่านักบัญชีก็งงเต็กเลย
อง
ทรัมป์เขาไม่รู้จะเอาอย่างไงกันว่าว่าทำบัญชีอยู่บริษัทไอ้ที่ส่งออกไปนี่ว่าเขาไม่รู้จะเอาอย่างไงอันนั้นก็คือคงทำให้ประเทศจีนนี่อกสั่นขวัญหาย
เอาอย่าง เออ ใช่
สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าจีนเนี่ยส่งสินค้าออกไปในอเมริกาเนี่ยได้ดุลได้ดุลปีที่แล้วนี่ได้ดุลประมาณสักสองแสนกว่าล้าน
อืม
ปีก่อนนู้นเนี่ยสี่แสนกว่าล้าน
ใช่ อืมอืม
ปีหนึ่ง ต่อปีเนี่ยจีนจะได้ดุลการค้าจากต่างประเทศประมาณแปดแสนล้านแต่ได้อเมริกาเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่ง
เยอะมากเยอะมาก
ฉะนั้นวันนี้ปัญหาก็คือว่าพอเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นไอ้สินค้าที่จะผลิตแล้วส่งไปอเมริกาก็เหลือ
อืม ใช่
เหลือแล้วทำยังไงเอ่ยมันก็ต้องขายภายในพอขายภายในตลาดก็อิ่มตัว
อืม อืม
แล้วก็เกินจากนั้นก็ไหลมาในประเทศอื่นๆ
อืม นั่นน่ะสิ
ฉะนั้นจีนจะต้องหาทางรอดทีนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย จี ดี พี ของจีนก็จะโตตอนเนี้ยที่กะกันกะกันดูแล้วนี่นี่มันก็น่าจะได้แค่สัก
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์ก็เป็นเป้าหมายเดิมอยู่แล้วไง
ก็นั่นแหละถือว่ามากสุด ที่จะทำได้คราวนี้การที่
อืมอืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มาจากอะไรก็มาจากผลกระทบของเก่าแล้วก็กำลังจะเจอของใหม่
อืม อืม
เออแล้วก็จะมีการที่ว่าสินค้าจะเหลือ
อืม
สินค้าเหลือเนี่ยคุณวิชัยถือว่าก็เป็นภาระของบริษัทมาก
ใช่
เออก็จะต้องหาทางระบาย ใช่ไหมฮะแล้วประเทศต่างๆในโลกนี้นะที่จะระบายไปมากที่สุดก็คือประเทศที่อยู่ใกล้จีนแล้วก็แอฟริกา
ใช่ อืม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 แล้วเราก็อยู่ใกล้จีนนะ
ใช่เพราะว่าเรานี่ผ่านเรามานิดหนึ่งก็ถึงแล้วตอนนี้เราเห็นไหมผมยังตกใจเลยว่าไอ้กางเกงยีนเนี่ย วันนั้นผมเห็นคลิปแล้วก็หลายหลายอันก็เป็นแบบเดียวกันเนี่ย
อืม
ตัวละสิบสองบาทอะคุณวิชัย
ใช่ ใช่
ค่าแรงเนี่ยผมว่ายังไม่พอเลยนะ
เพราะว่าเขาเอาจากจีนมาใช่ไหมกางเกง
ใช่ใช่แล้วผมสองวันเนี่ยผมก็เห็นนะไอ้คนใส่กางเกงช้างอ่ะ
อืมอืม
มีทำที่เมืองไทยที่ไหน
มาถูกด้วยนะถูกกับไทย
โอ้อันเนี้ยมันก็ เป็นว่าเนื่องจากว่ากำลังผลิต
อืม
ที่ปกติจีนเขาก็ขยายขยายขยายมาตอนนี้หยุดขยาย
หยุด
แล้วผลิตออกมาแล้วเหลือขายทำยังไงอ่ะ
ทำไง
ก็ต้องโละสต็อก แล้วโละสต็อกเนี่ยถามว่าเอาเอาต้นทุนกลับมาได้ไหมนี่มันยังถูกกว่าต้นทุนอีกไปเอาที่ไหนกางเกงยีนเนี่ย นะขายนี่พ่อค้ากำไรก็ ต้องมีส่วนหนึ่งใช่ไหม โอ้นี่มันขาดทุนกันหมดเลยเนี่ยฉะนั้นไอ้การที่ทำแบบขาดทุนเนี่ยจีนเหนื่อย
อืม
จีนจีนตอนนี้นี่มีภาระว่าไอ้สินค้าที่ผลิตออกมาเหลืออันนี้ก็คือส่วนที่เรียกว่าขาดทุน
อืม
แล้วจะเก็บไว้ในสต็อกก็ไม่ได้
อืม
ก็จะต้องขาย ฉะนั้นเลยผมก็เลยคิดว่าผลกระทบของจีนเนี่ยตอนนี้ที่จีนกะว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอาจจะไม่ถึงนะ
ครับ เอาเลย
อืม
อืม
เพราะว่าทรัมป์มานี่โอ้ทรัมป์นี่แก รัวหมัดเนี่ย
ใช่
เออแกไม่ใช่ยับยับฉากอย่างผลกิ่งเพชรนะ
<laughs> ผลกิ่งเพชรเลย มันต้องแบบไม่ใช่ผลกิ่งเพชรสิใครอะไอไอแสบอะจำได้ไหมไอไอ
เออไอแสบแสบเออใช่
ไอแสบแสบแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์เนี่ย
แสนศักดิ์แสนศักดิ์ อืม
อันนั้นชกกันละแบบกันกับ กับเฮีย
ผลผล
ผลกิ่งเพชรนะผลนี่จับยับถอยยับยับถอยใช่ไหม
ผล อืมยับยับฉาก
แต่ว่าไอ้แสบนี่พวก
ลุย
ลุยฉะนั้นทรัมป์เป็นแบบไอ้แสบมากกว่าเป็นแบบผลน่ะ
ลุยลุย คือทรัมป์เนี่ยอีก็มีทั้งผลและมีทั้งไอ้แสบ คือทรัมป์เนี่ยแกเป็นการเรียกว่าเริ่มขู่ก่อนไง
เออ
ขู่ก่อนแล้วก็ยับยับฉากมาดูว่าเอ๊ะไอ้ที่ขู่มันนี่ได้เรื่องไหม
อืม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 
เอ่อถ้าไปขู่ผิดคนอย่างเงี้ย ไอ้ทรัมป์ก็ต้องมาปรับใหม่
อืม อืม
เดี๋ยวตั้งแต่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรก็ไม่รู้ของแก
อืมอืม
คุณสุทธิชัยมองหน้าทรัมป์เนี่ยคุณสุทธิชัยคิดว่ามีความรู้สึกยังไงเอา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 ของเฮียหยุ่นก่อน
อืมอืม ของไทยถาม
เออมองมองมองทรัมป์เนี่ยดูโง่เฮงทรัมป์เนี่ย เพราะว่าคนจีนเขาก็มองว่าเอ้ยไอ้โง่เฮงคนเนี่ยมันสะท้อน
อืมอืมอืม
อะไรบางอย่างเกี่ยวกับความเป็นตัวตนของคนคนนั้น
อืม
นะ คุณสุทธิชัยนี่มองเฮียทรัมป์เนี่ยแล้วให้เรตติ้งสมมติสิบคะแนนเนี่ยนะ สมมติจะมาทำธุรกิจด้วยกันเนี่ย นะ เฮียหยุ่นให้คะแนนจากสิบคะแนนนี่เท่าไหร่ นะ
ในแง่ไหนล่ะในแง่คบคบได้ไหมในแง่เป็น
นี่ เออใช่สิก็ใช่สิทำธุรกิจเนี่ย
ประมาณ แต่ว่าทำธุรกิจด้วยกันหรือว่าไปเป็น partner มันมีหลายอย่างใช่ไหมธุรกิจ
เออเอาเริ่มธุรกิจก่อน partner เนี่ยมัน second step
ธุรกิจค้าขายเหรอผมไม่
เออเออเออ
แมนอะเซลส์เวลาผมดีลกับเซลส์แมนผมก็ต้องชัวร์ก่อนว่า you โม้เกินไปหรือเปล่า you ขายของเนี่ย you หลอก I หรือเปล่าแล้วก็ตรงปกหรือเปล่า
อืม
เวลา you มาขายแล้วเวลาส่งสินค้าเนี่ยมันตรงกับที่ you พูดไหม
อืม
อันนี้ผมก็ดูจากประวัติเขาผมก็ไม่ค่อยไว้ใจนะ
<laughs> นี่เขาจะเป็นประธานาธิบดีแล้วนะเฮียหยุ่นให้เรตติ้ง ต่ำขนาดนั้นเลยหรือประธานาธิบดีอเมริกานะเฮียหยุ่น
ก็ อ้าว ก็จะปรับตัวเขาต้องปรับตัวใช่ไหมเขาโม
เออ
ไว้เยอะแต่ว่าเวลาทำจริงเนี่ย มันอยู่ที่ว่าเฮ้ยมันตรงปกหรือเปล่าแต่ผมเชื่อนะว่าเขาปรับตัวเขาเป็นคน
เออเออ
ฉลาดไงเขาเป็นคนที่ลุกเล่นเยอะเขาเป็นคนปรับตลอดเวลาว่าเฮ้ยไอเวลาขู่อยู่นะไอจะทำอย่างนี้นะแต่ว่าพออยู่เด้งกลับอยู่มีอะไร offer I ดีกว่านี้เฮ้ยโอเคเราคุยกันได้ ฉะนั้น you can always deal with him อยู่ที่ว่าคุณวิกรมมาทำธุรกิจมายาวนานคุณวิกรมรู้ถ้าเจอแบบทรัมป์ จะต้องทำยังไงคุณวิกรมเนี่ยบอกที่ถ้าเป็นธุรกิจแล้วโดนัลด์ทรัมป์เคาะประตูตึ้งตึ้งตึ้งสวัสดีมิสเตอร์วิกรมผมมีของจะมาขายคุณนี่แล้วก็นั่งลงเดี๋ยวผมเล่าให้คุณฟังตึ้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 งเสร็จคุณโอ้ยเคลิ้มเลย
เออเออ
วิกรมเคลิ้มเลยบอกนี่มันสุดยอดนี่หว่า
อืม เออ
ไม่มีใครสามารถจะเสนอได้อย่างทรัมป์เลยเว้ยฉะนั้นจับมือเซ็นสัญญาเลยหรือว่าบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
อืม อืม
I I ไปเช็คก่อนว่าจะเป็นของจริงไหม คุณวิกรมจะทำยังไงฐานะนักธุรกิจอย่าถามผมผมไม่ใช่นักธุรกิจแต่ถามคุณวิกรม
เออ อืม สูตรญี่ปุ่นเนี่ยดีนะ
อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยเออเราจะไปโมเมออะไรกันโอ้ให้ให้อ่าแล้วก็ yes ลูกเดียว แล้วแอร์ก็จดทุกอย่างที่เราพ่นไปเนี่ยญี่ปุ่นจดหมด
เออ
จดเซ็นแล้วก็เขียนเป็น report
อืม
แล้วเขาก็ไปเช็ค
อืมอืม
เขาก็เอาไปประชุม
อืม
แล้วก็ประชุมนี่ก็ไม่ใช่ครั้งเดียว ประชุมหาคนที่เกี่ยวข้อง หาคนที่รู้เรื่องมา
อืมอืม
ถ้าเกิดว่าจะทำธุรกิจ แล้วก็เจอคนแบบทรัมป์เนี่ยต้องใช้ระบบญี่ปุ่น
อืม
ระบบจีนไม่ได้
เออทำไมอ่ะ
ระบบจีนนี่อีก็เล่นเอาเหล้ามามอมกัน
<laughs>
พอเจอกันครั้งแรกเลยนะ โอ้ยแล้วก็ทำไมล่ะ เอาเหล้าลูกเดียว คนจีนนี่อาศัยเหล้าเนี่ย เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไร
อืม
ลวงพราง
อืม
ผมเนี่ยไปเจอคนจีนเนี่ย ผมเสียตัวไปหลายครั้งแล้วนะ
เหรอเอาไปเดินต้องกินเหล้าเขาไหมต้องฝึกกินเหล้า
กินเมื่อก่อนเนี่ยกินเหล้าแล้วผมก็คานโอ้โห กับที่พักมาหลายตลบแล้ว เรียกว่าข้าวของอะไรก็หลุดทิ้งหมดเลย เพราะความเมา
เขามีอะไรภูมิคุ้มกัน
อืม
พอไหมที่จะยัน
อือฮึอือฮึ
ยันทรัมป์เอาไว้ได้
คือประเทศจีนเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นความพิเศษของประเทศจีน ซึ่งต่างกับประเทศอื่นนะ
นั่นน่ะสิต้องมีคืออะไร
คือว่าประเทศจีนเนี่ยไปกันเนี่ยนะมันไปกันเป็นแถว
อืมเป็นกันเป็นพวก
คือคือไว้ความที่ทำไมล่ะโครงสร้างของการเมืองของเขาอะ
อืม
นะมันคือว่าเอ้าถ้าเกิดรัฐบาล
อืม
ผู้นำบอกมาว่าอ้าฉันจะไปทางนี้เพราะหลังจากที่ฉันได้คิดวางแผนศึกษามาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม อืม
ประเทศของเขาสั่งซ้ายหันขวาหันได้
ได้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 นี่
ไอ้นี่เนี่ยมันเป็นเงื่อนไขที่ทำให้จีนเนี่ยเดินมาประสบความสำเร็จในวันนี้
อืม
ถ้าจีนเนี่ยนะมันแบบเป็นแบบยุโรปเป็นแบบประเทศไทย
อืม
ผู้นำพูดอย่างหนึ่งนะไอ้คนที่เป็นประชาชนทำอย่างหนึ่งเนี่ยคุณสุวิชัยคิดว่าแจ็คอัพไหม
เช็คอัพเช็คอัพแน่นอน
เออแต่ปรากฏว่าดูสิตั้งแต่วันที่เหมา
อืม
ปกครองจีนมาถึงวันนี้
อืม
พื้นฐานที่เหมาปู
อืม
ไว้กับจีนก็คือความเป็นปึกแผ่นใช่ไหม
ใช่
เออถ้าเกิดไม่มีเหมาเนี่ยคุณสุวิชัยคิดว่าจีนจะเป็นแบบยุโรปไหมเอ่ยนะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมฉะนั้นตรงนี้มันคือความที่จีนเนี่ยมีกำลังภายใน
เออนะ
เออไอ้กำลังภายในคือว่า
เศร้าหลินด้วย
การ เออคืออย่างนี้ผมเชื่อว่าผู้นำจีนเนี่ย
อืม
ที่มี background เราเคยคุยกันบอกว่าแต่ละคนที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำได้เนี่ยโอ้โหต้องผ่านผ่านการกลั่นกรองใช่ไหมตั้งแต่ที่มหาวิทยาลัย
อืม
ไอ้ผู้นำคนนี้จบอะไรที่มหาวิทยาลัยอะไร
อืม
นะแล้วก็เขาก็มีแมวมองเขาสร้างผู้นำของเขาฉะนั้นผู้นำของจีนเนี่ยก็คือคล้ายกับผู้นำของสิงคโปร์
อืม อืม
ลีกวนยูเนี่ยลีกวนยูนี่จะเลือกนะคนในคอรมอที่จะมาบริหารงานกันเนี่ยต้องมีคุณภาพ
อืม อืม ใช่
วันนี้สิงคโปร์ประสบความสำเร็จอย่างนี้เพราะเรื่องของคนที่เป็นคนทำงานในรัฐบาลสิงคโปร์ต้องมีคุณภาพ อันนั้นก็คือข้อที่หนึ่งของประเทศจีน
อืม
ข้อที่สองของประเทศจีนก็คือเรื่องของระบบ
อืม
การที่จะมีระบบมันเป็นระบบเดียวกัน
อืม
การที่จะเดินหน้าไปข้างหน้าเนี่ยมันจะเดินเป็นแถวเดียวกัน
เออใช่ใช่
ใช่หรือเปล่านี่ก็คือความต่าง ที่จีนเนี่ยจะประหยัดเวลาไม่ต้องมาทะเลาะกัน
อืม
ไม่ต้องมาเสียเวลาดีเบตอะไรกันก็ไม่รู้ แต่การที่เขามีผู้นำที่มีคุณภาพทำให้เขามีวิสัยทัศน์
อืม
ทำให้เขามีระบบการบริหาร
อืม
อย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดเรามามองจุดเด่นแล้วก็ภูมิคุ้มกันของจีนผมก็เชื่อว่า นะในอีกสี่ปีหรือในอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ย ผมว่าจีนเนี่ยโอกาสที่จะเดินหลงทาง
อืม
เหมือนเหมือนบ้านเราอ่ะเห็นไหม
อืม
หลงไปหลงมากลายเป็นไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอ่ะ
อืมอืมอืม
ใช่ไหมฉะนั้นผมก็เลยมองว่าภูมิคุ้มกันของจีนนี่คือผู้นำผู้บริหารที่มีคุณภาพ
อืมอืม
สอง การบริหารของเขาเมื่อคนเก่งเขาก็มีเป้าหมายและมีวิธีการแก้ที่ถือว่าจะมีประสิทธิภาพ
อืม อืมอืม
อันที่สามเนี่ยเมื่อตัดสินใจแล้วว่าเออจะทำอันนี้อย่างนี้อย่างนี้ สิ่งที่จะทำมาก็คือทำเป็นแผงเลย
อืม
ทั้งประเทศทั้งประเทศเนี่ยไปเพราะว่าถ้าเกิดมีคำสั่งมานะบอกว่าเอ้ยวัวอยากให้ทุกมณฑล นะปฏิบัติอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เข้าไปโอ้โหคุณวิชัย
อืม
มันยิ่งกว่ากองทัพอีกอ่ะ
ใช่ใช่มีพลัง
อันนี้ไปดูสิมันมันมีมีมี power ไหมคุณวิชัยว่าใช่ป่ะ
มี มี
นะใช่ไหม
มี
ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ไปปั๊บเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือภูมิคุ้มกัน
ใช่
คราวนี้ภูมิคุ้มกัน ที่จีนมีเนี่ยมันได้เปรียบคนอื่น
เออ
คือว่าจีนเนี่ยเป็นแผ่นดินใหญ่ที่มีพื้นที่เก้าร้อยกว่าตารางกิโลเมตร แล้วมันเชื่อมต่อเอเชียกลาง
ใช่
มันเชื่อมต่อแอฟริกา มันเชื่อมต่อที่ไปสู่เมดิเตอร์เรเนียน
ใช่ อืมอืม
ฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยถามว่า
อืม
มันมันทำยังไงเอ่ย มันเป็นตลาดของจีนทั้งหมดเพราะที่นี่ทั้งหมดเนี่ยสินค้าจีนในปัจจุบันนี้ขายได้หมดเลย
อืม เออ
แล้ววัตถุดิบที่ของพวกนี้จีนซื้อได้หมดเลย
อืม
ฉะนั้นถามว่าจีนก็หันจากที่ว่าต้องไปอาศัย ต้องไปอาศัยตลาดอเมริกาเนี่ยก็มีมาอาศัยเรื่องไอ้ One Belt One Road
ใช่
ไอ้ One Belt One Road เนี่ยเฉพาะปีสองสามนะ
อืม
ผลประโยชน์จาก One Belt One Road เนี่ยมันเกิดขึ้นมาอยู่ในตรงนี้ประมาณสักมูลค่ากว่าสองล้านล้าน
เออ
เหรียญ
เออ
มีมูลค่าเกี่ยวกับการค้าของจีนเนี่ยมันมีสัดส่วนเข้าไป สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
ไอ้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นี่ไปเกี่ยวกับอเมริกา
อืม
ไหมไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
เพราะว่าวิ่งออกไปทางตะวันตก
อืม
ฉะนั้นจีนก็จะต้องขยายคราวนี้จีนไปขยายตรงนี้เนี่ยมันก็เท่ากับว่าผลกระทบจากอเมริกานั่นก็ลดแรงกระเพื่อมไปส่วนหนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่าอันที่สองเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าจีนเขาก็ต้องปรับตัวอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าญี่ปุ่นน่ะ เอาไอ้บริษัทที่จะขาดทุนจากการที่ทรัมป์จะมาตืบเนี่ย
อืม อืม
ย้ายไปที่อื่น
ย้ายไปที่
ย้ายเข้าไปที่อาเซียน
ย้ายไปที่อื่นใช่
เออแล้วก็ย้ายเข้าไปที่ในยุโรปตะวันออก
อืมอืม
แล้วก็ย้ายเข้าไปอยู่ในอเมริกาใต้เห็นไหม ฉะนั้นไอ้ตรงนี้เมื่อก่อนนี่จะถูกภาษี มันก็กลายเป็นว่าไม่ถูกภาษี
อืม อืม
แล้วจีนก็เอาไข่กับตะกร้านี้เอาไปซ่อนไว้
อืม
ในประเทศอื่นๆฉะนั้นถ้ามาภาพรวมแล้วเอาจีนสูญเสีย อะไรถ้าเกิดมีปัญหาสู้กันกับทรัมป์ในแง่ของสงครามการค้า
อืม
อันที่สองเนี่ยจีนก็เลียนแบบญี่ปุ่นเอ้าอย่างนี้ยกตัวอย่าง
อืม
วันนี้โรงงานจีนอยู่ในอมตะเนี่ยผมสร้างเป็นเมืองจีนเลยนะ
เหรอเฮ้ย
โอ้ เป็นเมืองจีนแล้วเข้าไปนี่มีความรู้สึกโอ้ยเฮ้ยอันนี้มันน่าจะอยู่แถวซูโจวอยู่แถวเซี่ยงไฮ้
ว่าอะไรงั้นนะเลยนะ
เออเพราะอะไรเอ่ยเพราะว่าคนจีนเขาชอบอยู่ด้วยกัน
แน่นอน
อันนี้
เอาญี่ปุ่นก็เหมือนกันญี่ปุ่นก็อยู่ด้วยกัน
<laughs> ชอบอยู่ด้วยกันก็อมตะเนี่ยมีญี่ปุ่นเนี่ยต้องเจ็ดร้อยกว่าโรงไม่มีที่ไหนในโลกนี้ที่จะมีญี่ปุ่นอยู่รวมกันเยอะแล้วหนาแน่นเท่ากับตรงนี้ไอ้ตรงนี้ก็กลายเป็นสิ่งที่คนจีนเนี่ย นะ
อืม
กำลังทำแล้วกำลังสร้างขึ้นมาเมื่อสร้างขึ้นมาเนี่ยถามว่าไอ้กำไรนี่มันอยู่ที่ไหนก็อยู่ในกระเป๋าคนจีนใช่หรือเปล่า
อืม นั่นน่ะสิ
เห็นไหมฮะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าเรามามองดูว่าเอ้าเฮ้ย สูตรนี้ จีนจะได้รับผลกระทบอะไรบ้าง
อืม
แน่นอนในแง่ของบัญชี ที่ส่งออกไปเนี่ยมันไม่ได้ส่งออกจากประเทศจีน
อืม อืมอืมอืม
แต่ถามว่าไอ้โรงงานจีนเนี่ยยังเป็นของจีนอยู่หรือเปล่า
อืม
เป็นของจีนโดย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 ส่วนใหญ่
ใช่
แล้วเรื่องกำไรนี่ก็กำไรไปสู่กระเป๋าประเทศอื่นหรือเปล่า
ใช่
เป็นของคนจีน
ใช่ เป็นของคนจีนถูกต้อง
ฉะนั้นผมก็มองว่า เนี่ยผู้ใหญ่ของจีนเนี่ยเขาต้องมีวิสัยทัศน์ดีกว่าพวกเราโลกเปลี่ยนสีแน่นอน ใช่ไหมวันนี้เนี่ยโอ้ยเพราะเขาคนเก่งทั้งนั้นเลย
เออ อืม
ใช่ไหมจะเป็นเลขาธิการจะเป็นผู้ว่า
อืม
พวกนี้นี่ระดับครีมนะ การศึกษาดีพฤติกรรมนิสัยดี
เออ ใช่ใช่
มีความสามารถ โอ้วันนี้คุณวิชัยคิดว่าอนาคตของจีนเนี่ย
อืม
ถ้าเรามาพูดกันในรูปแบบนี้คุณวิชัยคิดว่าจีนจะตกอับจีนจะมีปัญหา แย่อย่างกับที่เรากังวลกันไหม
ไม่เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกคุณวิกรมไม่ต้องห่วงเขามีภูมิต้านทาน
อืม
และเขามีเรี่ยวแรงเขามีความมุ่งมั่นที่สำคัญคือความมุ่งมั่น
อืม อืม
และมีผู้นำอย่างสีจิ้นผิงบอกว่าเรายอมแพ้ไม่ได้ก็ผมอ่านคำปราศัยปีใหม่ของสีจิ้นผิงเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ย
อืม อืม
ยังไงเราร่วมกันเป็นหนึ่งยังไงไม่มีใครมาขัดขวางการร่วมชาติไต้หวันเราได้ยังไงเราก็จะสู้แม้ว่าจะมีอุปสรรคก็ตามแต่อะไรคนจีนเราคุยคุ้นเคยกับสองอย่าง
อืม
คือฝนและลมใช่ไหม
ใช่ใช่ฟงสุย
ฝนกับลมนะ
ฟงสุยเออ
ฟ้องสิใช่ไหม
เออ
ฉะนั้นเราไม่กลัวเห็นไหมนี่ก็เนี่ยคำปราศัยที่ผมให้ดูเลยฉะนั้นผมมั่นใจว่าเขา
เออ เออ
จะต้องไม่มีวันยอมแพ้ได้ง่าย
สุยชัยคิดว่า เฮียฉีเนี่ยเวลาแกพูดเนี่ยมีโพลหรือเปล่า
ๆ อืมโพยมีโพยมีแน่นอน
มีไหม
แต่ไม่ต้องมี iPad นะเป็นโพยเฉย
ไอ้ วันนี้ เอ่อเฮียหยุ่นดูที่แกอ่าน
ๆอืม
กับแกพูดเนี่ย
อืม
ดูที่แกพูดดิ แกต้องไปอ่านอะไรไหม
ตรงกัน เอ้ยแกแกมีแกมีสคริปต์อยู่แล้ว
มีเหรอ
ใช่
เออผมว่าเฮียฉีนี่อีพูดจากใจนะ
จากใจก็จากใจแต่ว่ามันต้องมีมันต้องมี prompter คุณวิกรมถ้าคุณวิกรมเป็นนายกเมื่อไหร่ผมจะจัดให้มี
เออ เออ เออ
prompter มีตัวหนังสือขึ้นแล้วก็ดูเหมือนธรรมชาติมากมีซ้ายมีขวามีตรงกลางนี่
แต่ดูเฮียฉีอีมีซ้ายขวาที่ไหนล่ะอีพูดแล้วตาไปอยู่ที่กล้องหมดเลย
ก็แสดงว่า
เนี่ยถ้าเกิดว่ามี อะไรที่จะต้องอ่านเนี่ยเราจะดูแววตานะใช่ป่ะ
อืม แน่นอนมันเสียงไม่ได้ยาวนะ
อ่า เออ
speech นี่ยาวนะผมฟังดูนะยาวเป็น ไม่ต่ำกว่าสิบห้านาทีเลยอะยาวฉะนั้นท่องไม่ได้หรอกจำก็ไม่ได้แต่ว่าจอจีนเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยนี่เทคโนโลยีเขาเขาขึ้นตัวหนังสือใหญ่ข้างหน้าเลยไง
เออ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 
ข้างหน้าเลยไงไม่มีปัญหา
อย่างนั้นเลยเหรออย่างนั้นเลยเหรอโอ้
จัดให้ คุณวิกรมเป็นนายกเมื่อไหร่บอก อืม
โอ้เจ็ดสิบสองแล้ว แรงเลิงก็ทำไมหมดไปเยอะ
เฮ้ย
เลยไปคิดอะไรที่นั่นผมก็มองว่าเฮียฉีเนี่ยที่ผม
ได้
พูดตรงนี้ขึ้นมาเพราะอะไรเอ่ย
อืม
เพราะว่ามันเป็น philosophy มันเป็นความคิดที่ทำไมเขามุ่งที่จะทำการที่คนเราเนี่ยมีเป้าหมายอย่างเด่นชัด
อืมอืมอืม อืม
เอ้ยอัวจะทำยังไง
ใช่ใช่
อัวจะต้องมีอะไร
ใช่
อัวจะต้องเอ่อมีการวางแผนอย่างไรเนี่ยมันมีแค่สามสี่หัวข้อ
ใช่ใช่ใช่
โอ้เขานี่เขาพูดมาเนี่ยจากอะไรเอ่ยจากการที่เขาศึกษา
อืมอืม
จากการที่เขาวางแผน
อื อืมอืมอืม
ผมมองว่าผมมองว่านะเฮียฉีเนี่ย
อืม อืม
อีวันนี้เนี่ยสะสมมาในตัวของอีคืออะไรเอ่ย
อืม
คือพลังแห่งความสำเร็จ
ใช่
และความมุ่งมั่น
ใช่
ฉะนั้นการที่เขามีพื้นฐานตรงนี้บวกกับเมื่อกี้โมเดลญี่ปุ่น
อืม
ใช่ไหมแล้วก็บวกกับ One Belt One Road ใช่ไหม
อืม
แล้วเขาวันนี้เศรษฐกิจขนาดนี้เขาบอกเขาโต ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้โหมันมีประเทศไทยที่จะไปโตได้ถึงขนาดนั้นนะ
เออ
ถูกต้องไหมฉะนั้นจีนเนี่ยผมก็ยังมองอนาคตของเขานะ ว่าเขาจะต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับทรัมป์ได้
อืมอืม
ทรัมป์เนี่ยมันเหมือนกับลมพายุมา
อืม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 
เอ้าคุณสุวิชัยมอง
อืม
เอ่อต้นไผ่ใช่ไหม
ใช่
เออไผ่เนี่ยนะมีอะไรที่ไปลมพัดไผ่ล้ม เคยเห็นไหม
อืม อย่างนี้ไผ่ก็ต้องอย่างนี้สิแบมบูดิปสิ
เออ เออ ใช่แล้วรากไผ่เนี่ยมันก็ไปลึกนะ
อืมอืม
แล้วต้นไผ่เนี่ยอ่อน
อืม
ใช่ไหมอ่อนโอนไปตามแรงของที่มา
ก็
คุณสุวิชัยจำเขาเรียกว่า ไอ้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 เรื่องของมวยจีนได้ไหม
อืมอืม
เอ่อตอนนั้นไอ้เฉินหลงมาเรียนไอ้อะไรนะหมัดไอ้เมาอะไรก็ไม่รู้
มาไอ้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 ลูกมันเมาไอ้ไอ้
เออเออใช่ไหมเขาก็เอาตามไง
เมา
คุณวิชัยเห็นไหมเขาบอกว่าไถจีไอ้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 ไทเก๊กอะ
อืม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 
ไทเก๊กเนี่ยเขาไม่ต่อต้านนะ
ไม่ต่อต้าน
เขาจะลู่เขาจะลู่ไอ้แรงที่ไปฉะนั้นตรงเนี้ยผมว่าพื้นฐานของสีที่จะเอาสิ่งที่เราพูดอยู่
ไม่
สามสี่
อืม
ข้อเนี่ย เอาไปปรับใช้แล้วอนาคตของจีนจะเป็นยังไงผมก็ว่ามันก็ยังไปได้และรอวันที่จีนเนี่ย
อืม อืม
จะเอาไอ้เรื่องของเอ่อเอ่อเอ่อความแข็งแกร่งในตอนนั้นมาแล้วก็เติบโตไปตรงนั้น อย่างยั่งยืนตอนนี้จีนทั้งเงินทุนสำรองทั้งความขยันทั้งจำนวนประชากรทั้งภูมิศาสตร์เมื่อกี้ที่ว่าเนี่ย
อืม
มันมันคือได้เปรียบ ทุกประเทศเลยนั่นนะครับผมก็เลยวันนี้บอกว่าเอ๊ะเรามามองอนาคตจีนไม่ใช่แค่สองพันยี่สิบห้าแต่มันคืออย่างน้อยคือสี่ปีของทรัมป์และในอนาคต
อืม คิดเลย ครับ ไม่ อืมอืม
ก็ยังมองว่าโครงสร้างของจีนมีตรงนั้นแต่ความเข้มแข็งแข็งแรงของจีนสู้อเมริกาไม่ได้เท่านั้นเองครับ
เออ เราจะได้ดูแล้วว่าเปิดมาปีใหม่จีนกับอเมริกาเป็นยังไงและจีนมี ภูมิคุ้มกันที่จะสู้กับทรัมป์ยังไงขอบคุณคุณวิกรมมากครับสำหรับโลกเปลี่ยนสีอีกอาทิตย์หนึ่งที่มีทั้งข้อมูลความรู้
อ่าฮะ
และสีสันเบื้องหลังที่หาฟังที่อื่นไม่ได้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดี
ครับสวัสดีปีใหม่ด้วยครับ